Okay, okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today. Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match. Bienvenidos. Amigo, this is your time.
เอาละครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นมหากาพย์บทใหม่นะครับบทใหม่อีกแล้ว <laughs> บทใหม่แม่งหลายรอบว่ะอะไรวะอันนี้ก็คือการเดินทางของน้องบ๊อบบี้พ็อกเตอร์นะครับผมน้องบ๊อบบี้นะฮะก็ตอนนี้ในฤดูกาลนี้นะครับผมมาอยู่กับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมโอเคเราก็มาลองเล่นเราก็ยังงงๆอยู่เลยนะอันนี้ก็มันเหมือนกับว่าแบบมันจะเป็นแบบว่าในการที่แบบว่าเราสามารถปรับเงินในการต่อสัญญาได้แบบเงินเดือนเราอะไรตรงเนี้ยได้เลยเนาะส่วนตัวผมคิดว่าเออผมน่าจะได้ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะ ห้าหมื่นห้าพัน ยูโร Renew Contract ก็คือถ้าเราอยากต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับผมเราก็ต้องทำ quest พวกเนี้ยให้ครบนะฮะก็ก็ถามว่ายากไหมก็พอตัวแหละผมรู้สึกว่าเป้าหมายผมตอนเนี้ยคือมันมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคือตอนนี้เหมือนกับว่าผมอยากอยากแบบว่าพาเลสเตอร์กลับไปกลับไปพรีเมียร์ลีกเฉยๆอะตอนเนี้ยโอเคครับสำหรับนัดนี้นะครับเจอกับ เอฟ ซี บาก้านะครับผมก็เราได้มาเป็นตัวสำรองลงนาทีที่ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า วิเลขสวยจังเลยปะลุยกันเลย
Well, they're going to make the change, and what a big moment this is for him.
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion. Let's hope it's a good debut for him.
มาครับก็เอาอะไรดีอะเอาเรตติ้งแล้วกันผมคิดว่าเรตติ้งมันน่าจะง่ายสุดละเอาละครับผมโหชุดเหมือนอาร์เซนอลเลย
Ronnie
ไงเพื่อนเออสวยตัดได้สวยมาส่งมาสวยครับ
twenty minutes left for play.
เพื่อนวิ่งโอ้ยโดนจิ้มได้โอ้โหโดน tackle นะฮะเออส่งเข้ากลางมาครับโอเคตัดบอลได้สวยไปดิชึบเออรอรอเพื่อนเติมครับไปก่อนเลยเพื่อนดาก้าเอาเติมมางี้ยังไงโอ้โหแย่งไม่ได้เอายังไง
Intercepting it.
เปิดมายิงอุ้ย
Well, hit on the volley. Terrific strike.
Well, it's a very difficult technique, but I actually think he...
โอ้โห เกือบไปฮะแบบ
The referee retrospectively will go back and hand out the yellow card.
โอ้อ๋ออัน นี้ย้อนจังหวะทำ ฟาวล์แต่ไม่ให้ย้อนดูจังหวะยิง หน่อยเหรอ
There has been plenty of limbering up.
เออไปสวยส่ง
Vardy.
เออวันนี้กระชากวันนี้กระชากวันนี้ยิงเรียบร้อยโอ้โห
Has been coming.
งา บอกเลยว่ากองหน้าตัวฉกาจถึงยังแก่แต่ยังเก๋า
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defenders.
งา พลิกมาโคตรสวยแล้ว ยิงด้วยเท้าซ้ายครับ
Just finds him to get his shot away. That's a really nice goal.
สุดยอดโคตรเท่ เอาวะเจมี่วาร์ดี้ครับยิงไปแล้วครับนาทีที่เจ็ดสิบหก
Well, a chance for his second there.
อ้าวแล้ว เราเป็นคนเตะ มุมครับจังหวะนี้
Probably should have done a bit better there, really.
ขอเตะแบบ โค้งๆไปแล้วมงโอ้โห
Appear to be in two minds. Ndidi.
ไปเอดีดีไป
Proctor.
ไปฮะวาร์ดี้ เออแล้ววาร์ดี้ยิงเลยโอ้โหรีบยิงเกิน
Well, we know he can hit them from that sort of range, but that was a poor effort in the end.
รีบยิง เกิน เพื่อนเพื่อนยังไม่เติมเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็นำอยู่หนึ่งศูนย์
Vardy.
ส่งมาเดินละไปแล้วโอ้โหแล้วจังหวะนี้มาครับยิงเรียบร้อยโอ้โหไม่เรียบร้อยโอ้โหอะไรอ่ะ
A golden chance missed.
โอ้โห
Well, the game should be over. How's he missed that?
คือแบบปล่อยจอยแล้วเมื่อกี้ ปล่อยจอยเต็มเฮแล้ว อืม ไปฮะโอ้โหวาดี้จังหวะนี้ วาดี้วาดี้ วาดี้ วาดี้โอ้โห
And what a piece of defending
วาดี้ส่งขาเพื่อน ยืนแทบจะกลางเต็นท์รอแล้วโอ้โห
full time. Well, the main thing
ก็เลยครับอย่างน้อยเราก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
interested to know what you made of his performance.
<coughs>
Yeah, I think he should be really pleased with himself.
นะถือว่าเป็น
He's
การเริ่มต้นที่ดีนะครับ มาครับผมแต่รอบนี้เราได้เป็นตัวจริงเลยว่าเอาเรื่องเอาเรื่องจัด เออเจอกับปอโต้ครับโอเคได้ดิไป
A stadium alive with atmosphere.
มาเนี่ยมาด้วยชุดสีส้มนะครับผม
For ninety captivating minutes. We're privileged to be here on an occasion that resonates with
โคตรรำคาญเสียงสตั๊ดเลยแป๊ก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  อ่าคิดว่า อ่า เรตติ้ง ผมคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยเรตติ้งน่าจะง่ายสุด
An agreeable day for football, and that Robson.
โอเคสกัดได้สวย
Live action from the
แล้วก็
season's second
แล้วก็
stage. It's Porto facing Leicester City.
Well, Derek, after that first game, I'm sure we'll see a lot of
เปิดไปจังหวะนี้โอ้โห
review their performance. Pre-season or not, they're still better at their markers.
ได้ทุ่ม
Midfield players being good in
นะครับผม มาวิดีดีเอ็นดีดี
play it well today.
อืมมาฮะ เรามาตรงนี้โอ้โหไม่มีใครเลยตรงเนี้ย
Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him?
ไปแล้ว
Best players can play
โอ้โหไม่มีคน
certainly play inside.
โอ้โห
Creativity is excellent. Playing little one-two Balls round the corner, link it up with other teammates.
เอาดีๆยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห ลูกนี้ เอาว่าเป็นจังหวะที่แบบว่าชุลมุนกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับผม
Well, it's a very simple finish in the end.
นี่ฮะ ส่งกันกระจึกกระจึกกระจึกครับผม แล้วมาอย่างนี้ไม่มีตัวประกบแล้วยิงเลยฮะ
When it mattered most.
ตัดสินใจได้ถูกนะถูกที่ถูกเวลาครับ อื้อหือโคตรคมนำไปก่อนครับผม หนึ่งศูนย์ มาวิดีดีเรายังไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับ ตอนนี้พอกเตอร์
Response will we see from them now?
จิ้มได้แต่เพื่อนไม่แย่งต่อ เอ้า แล้วโดนแย่งต่อ เออ แล้วก็ได้อีก ไปฮะ งัดไปอย่างนี้ สวย ฟาตาบู ไปที่ดาก้า ดาก้า ดาก้ากระชาก
Really well.
ดาก้ากระชาก อยู่ข้างใน ดาก้าเปิดมาติด อื้อหือได้เตะมุมครับ
So a corner coming up.
มาวิดีดีเตะมุมฮะ แล้วจังหวะนี้
Can someone
เปิดมา โมงมาจังหวะนี้
Really the ideal clearance.
เฮ้ย เราได้ส่องไกลจังหวะนี้ โอ้โห
Well, it's still all to play for, but
ลองครับ แค่ลอง ขอลองหน่อยอะเมื่อกี้ ยังไงครับ ยังไงครับ เปเป้วิ่งมาส่งเข้าในให้ ตาเลมี่ เปเป้ ตาเลมี่ มาต่อครับ มาร์ติเนส มาร์ติเนสส่งให้เปเป้ต่อ โอ้โห มาไกลเหลือเกิน เอายังไง มาร์ติเนสต่อ เฮ้ย เออ เซฟได้ โอเค ริคาโดมา ไปฮะ ตรง โอ้โห ผ่านบอลสวย โอเค รอรอ เผื่อเพื่อนไปไม่รอด แต่เพื่อนไปรอด แล้วเพื่อนมันเรื่อยๆ เปิดมาจังหวะนี้ แล้วมงไม่ได้ หืมแล้วเราบัง บัง ไป โอ้ย โดนชน ไม่ฟาวด้วย จาน ดาก้าไปแล้วจังหวะนี้ ดาก้าส่งขึ้นมา ยิง โอ้โห เอ่อ ส่งมานี่ มา สวย ไปแล้ว ยิงไปจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ สไลด์ไปหนึ่งที โคตรเท่โอเคเป็นการขอบอลที่แบบขอจากกองหน้า นี่ขอขอขอ นี่ยิงไปเรียบร้อยครับ เสย เสยหน้าไป โป้งไง แปเน้นๆครับ โอ้โห ลูกนี้สวยมากไง ประตูแรกเรามาแล้ว ดาก้า โอ้โห แล้วผ่านมาจังหวะนี้ ยังไง ยิงไปจังหวะนี้ โอ้โห ยิงอะไรวะ power shot เป็นแบบ
Well, I'm not surprised he missed that.
อะไร เดีย
He never really looked in complete control, did he?
โอ้ โหไม่ดู ไม่ดู ไม่อยากดู นะครับ จัสติน อ่าส่งได้สวย ส่งให้ดาก้า ดาก้าผ่านบอลต่อสวยแล้ว ยิงเลยจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟ
And eventually, goalkeeper's ball.
ติดเซฟคอสตาครับ
His teammates, but what a...
Galeno.
กาเลโน ไปครับ หูแล้วก็ชากมาจังหวะนี้สวย
Being afforded too much space here.
ดึงก่อนนะฮะ ดึงมาอีกทีนึง แล้วก็เปิดเข้าในไปครับ แล้วงงเรียบร้อย โอ้โหโคตรสวย งะ ไอ้หนุ่ม เองมันโคตรเท่ โคตรโหดเลย งะ เป็นจังหวะลูกเปิดที่สวยมากครับลูกนี้ นี่ครับ กระชากมาหลุดแล้วมองข้างในครับ แล้วเปิดโค้งมา เข้าหัวเต็มๆ
Feel about that.
นี่ครับมงไปจังหวะนี้ โอ้โห เสยหน้าประตูไป สุดยอดครับ ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งครับ พอกเตอร์ตอนนี้
Like a matter of how many for Leicester today.
เปิดมา โมงไปเรียบร้อยครับ หมดครึ่งแรก
First half story has been written.
นำไปก่อนนะครับผม สามประตูต่อศูนย์นะ
Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed.
โอ้ชื่อโอ้โห มาร์ติเนส ตาลิมี่ ไปครับพอกเตอร์
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to
โอ้โห ผ่านบอลต่อ โอ้โห ผ่านไกลเกิน
hopefully it turns out to be a
ผ่านไปไหนนะ
and he can continue to develop his career.
ส่งเข้ากลางมาครับ เปเป้ เปเป้คืนผู้รักษาประตูไป คอตต้า เปิดเข้ามาครับ มงได้โอเค ชึบ ยังไงหักหลอก
And continues his run.
โอ้โห โดนแย่ง แล้วส่งได้ เอ้า
Making sure that that's a foul.
เป็นไงครับเจ็บเลยจังหวะนี้
Potentially dangerous free kick.
ใบแดงไหมจาน ใบเหลืองครับ
Well, the referee has decided to book him.
Well, it's not a good challenge, and quite rightly, he gets a yellow card for that.
ได้แค่เหลือง ดูครับ เลี้ยงมาแล้ว โอ้โห เตะบอลออกไปแล้วครับผม แต่เพิ่งสไลด์ <coughs> โอ้แล้วเปลี่ยนตัวออกเลยครับผม พูดจริงส่งมาตาลิมี่
Fran Navarro.
นาวาโรนะครับผม เปเป้
Sanchez.
จอร์เจีย จอร์จี้
Pepe.
ซันเซต สักอย่างสักชื่อ
Leicester have it back.
เอ้า แล้วส่งอะไรอ่ะ
And support available. Well, it could be from here.
อุ้ย แล้ว มาจังหวะนี้เรียบร้อยเลย โอ้โห
He's found the net.
อ๋อแล้วเผลอกด
Confined.
โดนไปก่อนนะครับผม สามต่อหนึ่ง
Proctor.
ในครึ่งเวลาหลัง เออ โอเค สกัดบอลได้ สวย ไป ไป ไปแล้ว จังหวะนี้ครับ โอ้โห แตะบอลเปลี่ยนทางฮะ สุดยอด งะ สองประตูหนึ่งแอสซิสต์ ในเกมเดียว ดูครับชิ่งกันแล้ววิ่งผ่านช่องมาแล้วแตะเปลี่ยนทางฮะ โอ้โห โกหลงเลยจังหวะนี้ นี่ฮะ แปะ ไง เนาะเนาะ
Well, back to the drawing board, I'm afraid.
เนี่ย ยิงไกลไม่ได้จริงๆ ยิงไกลไม่รอด
Today.
ไปครับ อินามาโชลงมา แล้วข้างในว่าง
Iheanacho has it.
มงไหม โอ้โห
Just wide with the header.
เหินแบบ โอ้โห ลอยแบบ โอ้โห ดูดิ โอ้โห สงสาร โอ้ย เสียบอย่างนี้
Poor challenge.
ใบเหลืองเลย
Going to do about it?
โหจานเขาเสียบแรงนะ
Card, it's going to be issued.
ไม่ใบแดงหน่อยเหรอ
Yeah, the ref's got that right. It's a yellow card all day long.
ดูครับ โอ้โห ถึงช้ากว่านะฮะ แล้วก็เสียบไปเน้นๆเลย ดีไม่เจ็บ แล้วก็สวยครับ
This attack looks highly promising. Can they convert?
ยิงไหมวันนี้เรียบร้อยครับ ดาก้า
Got in! And now
ห้าหนึ่งฮะ
to revel in the moment.
ดูจังหวะนี้ครับ พลิกมาส่งเข้ามาให้ดาก้าครับ
Well, first of all,
แล้ว
play.
กระชากมายิง
That's a good finish.
โอ้โห ตรงจุดโทษพอดีอะตรงนี้ ยิงแบบแปรนิ่มๆ เข้าไปเลยอะ
Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
เรียบร้อย เราสามารถกด request ได้ปะ นี่ไง request sub นะฮะ นี่ครับ เปลี่ยนตัวออกครับผม บ๊อบบี้ พอกเตอร์ เรตติ้งสิบ โอ้โห แอสซิสต์หนึ่ง ประตูสอง วิ่งไปทั้งหมด สิบสอง กิโลเมตรนะครับ เล่นทั้งหมด แปดสิบหก นาที โอเค เอาว่ะ
Caballeros,
นี่มัน cutscene ประกาศตัวจริงนี่ว่ะ
you're safe this time, amigo, huh?
You save this time โอ้ อืม เอาเดินใส่หัวอย่างนี้ ยังไงครับ เงียบเบอร์ยี่สิบสี่ พอกเตอร์ ชนหมัดกับเพื่อนไปที ได้เป็นตัวจริงครับผมสำหรับศึกแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับผมเป็นไงพอกเตอร์เรา เจ็ดสิบสามครับ stat โอ้โห ฟาตาบูยัง stat น้อยกว่าเราอีก ไม่เป็นไรครับ เรา <coughs> ลุยดีกว่า
Our cameras on one man.
เนี่ย
Will he add to his total of four goals from his last three?
แชมเปี้ยน ชิพนัดแรกครับ Come on come on let's go let's go เออ
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
มาครับ <coughs>
No rain in sight. I'm Derek Rae in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
เจอกับอิฟวิชนะครับ ผม อ้าว สกัดบอลได้อย่าง นี้สวย
And you can really sense the anticipation.
But these away fans are already talking about winning the title, so it's important they get off to a good start here.
เปิดมา จังหวะนี้ยังไงโอ้โหโหม่งไม่ ได้ ครับ
This should be an entertaining game.
โหม่งไม่ถึง
Here's the Ipswich Town starting eleven.
Well, they're starting with an attacking four five one formation, with three players in advance of two holding midfielders.
เทเลอร์ สกัด อ๋อสกัดได้นิ่มๆเลย มาครับ
But it's important that the wide players come infield and join the centre forward at the right time.
ส่งมาที่พ็อก เตอร์พ็อกเตอร์ส่งต่อ ให้ดาก้า เอา ลงติดกันเอง
Game, Stuart, what do you think we might see from him?
โอ้โห แล้ว
Well, the referee has reached for his pocket early on here.
ได้ ฟาวล์ครับจังหวะนี้ ใบเหลืองแรกมาเลยครับนี่ฮะ
Well, deemed to have been a cautionable offence.
Well, no question about it.
จะนอย
He deserved his booking there.
Ball.
นะฮะจัสติน
And Leicester could be onto something here.
นะ
Electing to cross
ยิง
centre. Oh, commanding goalkeeping.
จังหวะนี้เกือบไปติดเซฟ เอาวินดีดี้ครับ เรารอฮะเรารอแถวสอง เปิดมาครับ
Now sending it in.
มงมา โอเค
Struggled to get it away properly.
ไปฮะแล้วยิงไปเลยจังหวะนี้
Able to close down the shot.
แล้วได้จุดโทษครับ
In the opinion of the referee, that is the penalty.
<coughs> เหมือนบอลจะไปโดนแขนนะฮะ นี่ยังไงครับ ยิงไปจังหวะนี้โอ้โหโดนหัวไหล่ครับ แต่ก็แต่ก็นะ มันเป็นดุลยพินิจของกรรมการ ดาก้าเป็นคนยิงครับ จังหวะนี้
This to open the scoring here.
ยังไงฮะ ยิงไหมครับเรียบร้อยครับ
And the penalty is converted.
หนึ่งประตูต่อศูนย์
A goal it is. And now he can exhale.
Well, as you can see from the replay, the keeper tries to read the penalty,
สวยๆ ครับลูกนี้ นิ่มๆ ครับ
sets the wrong way, and it ends up a very easy finish.
ผู้รักษา ประตูพุ่ง ก่อนนะทำให้แบบเดาทางง่ายนะฮะ
And the ball and playing it through.
ดาก้า ดาก้าตอกส้นไม่เจอใคร ดาก้าเปิดเข้ามา ดาก้าโมงฟาตาวูครับ เรียบร้อยครับ สองศูนย์อ้าว
They have
เผลอกดข้ามอีก โอ้โห โทษเพื่อน
they sense victory.
ไม่ได้ดูไฮไลท์เลย
Good visualization and execution.
เราเปิด มาวันนี้ริมเส้นวาตาวูเอาโดน แย่งครับ
Oh, great defending.
อยู่ที่ดาวิด ยังไงอ่าวาตาวูได้ แต่บอลออกไปแล้ว
And a throw-in forthcoming.
ดาวิดครับ เอาดาวิดหมุนหาบอลไม่เจอ
Aluko.
Sam Morsy here.
อ่าสกัดได้
Timely intervention. Leicester now in a potentially dangerous position.
แล้วยิงไว้จังหวะนี้ครับโอ้โหพอกเตอร์วิ่งสอดเข้ามาครับ
He's found the net.
โคตรคม อืมขอยิงลูกนึงเนาะ <coughs> เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลย
Well, we won't get tired of watching this.
นี่ครับ วิ่งเข้ามา ครับ
Use the play around the box is wonderful. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper.
แล้ว ซัด สวนทางผู้รักษาประตูไปแล้ว
Finish that is.
นี่ฮะ โอ้คมคม
Delivering it.
โมงไปจังหวะนี้เอา แล้วได้เลยครับนิ่มๆสี่ประตูต่อศูนย์
Well, here's the replay, and what a well-delivered
ดูครับวิ่งมานิ่มๆครับแล้วเปิดเข้ามา
But the finish is so easy.
มาวิดีดี้วิ่งเข้ามาโมงแบบชิวๆเลยครับ
Poor defending, you have to say.
นี่ครับโอ้โห นำไปก่อนเลยครับถล่มทลายครับ สี่ศูนย์
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
โคดี้มาที่จัสตินนะ มาที่พอกเตอร์แล้วจังหวะนี้แล้วเลี้ยงกระชากมาแล้วยิงไปโอ้โห มุมเดิมครับ
The defenders just not able
มุมเดิมครับพอกเตอร์
having a field day.
ว้า
Well, just look at this again. He moves the ball quickly.
แล้ว
He gets the
ยิงเลยครับเข้ากรอบเขตโทษมาแล้วยิงเลยครับ
Excellent finish.
เรียบร้อยครับมุมเดิมครับ เน้นๆเลย <coughs> ถล่มทลายครับนัดนี้
Goodness, it's so one-sided. five nil in this match. Perfectly positioned to take it away.
ฮะ อ่าเล่นกันอยู่ตรงริมเส้นฝั่งซ้ายครับยังไงครับมาวิดีดี้วิ่งขึ้นมา
Leicester showing good width here.
มาวิดีดี้วิ่งขึ้นมายังไงครับมองเข้าในแล้วยังไงเปิดเข้าในมาแล้วยิงไปเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โห
Team precisely what they were
ยิงเป็นเข้าอ่ะ
to celebrate it.
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up.
ยิงเป็นเข้าอ่ะ
And the finish is clinical.
เกินไป
He just makes it look so easy, doesn't he?
เปิดมาโคดี้มงได้
Well to cut it out.
ริคาโดมาที่พอกเตอร์พอกเตอร์ไปผ่านบอลให้ดาก้าโอ้โหสวยครับกระชากจังหวะนี้ กระชากมาแล้วยังไงเปิดเข้ามาครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เจ็ดศูนย์ แม่เจ้าถล่มทลาย ไม่ต้องลงต้องเล่นกันแล้ว
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch Perfect. And he makes the finish look so easy. What a good goal that is.
เรียบร้อยครับ โอ้โห เจ็ดศูนย์ ทำอะไรได้วะเนี่ย มันแบบยากมาก อ่ะฮะ เลี้ยงกระชากมาจังหวะนี้ ไปครับ ไหน ขอลองหน่อย พี่ว่ามันยากนี่ไง แฮตทริกฮีโร่ โอ้โห ง่ะ <coughs> ยิงแบบเน้นๆครับ
Well, let's look at this again. And what a wonderful to unlock the defence.
นอกกรอบเขตโทษลูก นี้
And when he gets onto it, he decides to go for power.
โป้งไป
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
เข้า มุมเลยฮะ
Well, he looks really pleased, doesn't he? His side have been really good today.
เรียบร้อยครับ ถล่มทลายครับ เลสเตอร์ซิตี้นัดนี้
Sam Morsy.
ไปครับ โอ้โห ดาก้าไปต่อแล้ว ดาก้า ดาก้าติดเครื่อง
Chance here.
ดาก้าติดเครื่อง ยิงไม่ โอ้โห
There he is, and the double. They just
อีกแล้วครับ ปาตาวู วิ่ง
Well, as you can see, what an excellent back heel this is to set up the run.
วิ่งกันแบบ ยิงเป็นเข้าอ่ะ
And then the finish is fairly simple in the end.
ดูดิ
That's a good goal.
เกินปุยมุย หัว โอ้โห เซฟไม่ไหวจริงๆ เก้าศูนย์แล้ว นี่เย้าเยือนปะเนี่ย ยิงอย่างกับเย้าเยือน
Connor Chaplin.
มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่า อ่า
Saw the situation developing.
เลสเตอร์ซิตี้ไม่เหมาะกับ แชมเปี้ยนชิพครับ
He has teammates around him. Nice looking distance.
ดูดิ
Made it a hat-trick.
<laughs>
Absolutely unplayable today.
เออ
The performance.
โอ้โห ยิงเป็นเข้า
It's a goal for Leeds. It was a nice one two and then a composed finish as he rounded
เกินไปฮะ อ้าว ยังไงฮะ
Apologies, I have to jump in because this could be a chance.
เออ ยังเซฟได้ โอเค
Well, tremendous work from the keeper to avert the danger.
ไข่ยังไม่แตก
Thinks about right.
อ่าที่วาร์ดี้ครับ ส่งต่อ ให้ดาก้า
Yes, we know he's really talented, but he can also be consistent.
เนี่ยวาร์ดี้
This will be a really interesting signing.
วาร์ดี้งัด มาที่จัสติน เอาไม่ใช่ริคาโด ครับ ขึ้นกลับมา แล้วเปิดไปจังหวะนี้
Cross into the middle.
หื ม ไม่ เจอใครครับ
And they deal with the threat this time. That's a good-looking pass.
อืม เอ็มดีมา
A gift for any goalkeeper.
ติดเซฟได้ครับ อ่า อันนี้มอซี่
Well, the minutes are ticking away.
มอซี่ส่งคืนกลับ มา
Not that the result appears to be in any doubt.
เอาแล้วมาวีดีดีได้ไป
Leicester have been brilliant, Stuart.
แล้ว ยังไงครับ ดาก้า
What can you say?
ดาก้าหู ดาก้าเลี้ยงโลบสวย ดาก้ายิงไปเรียบร้อยฮะ
For him in this game. No way for the opposition to contain him.
โอ้โห
And no wonder
เกินไปฮะ อันนี้คือผมไม่ได้แบบกดสั่งหรือ control อะไรเลยนะ
Movement's so clever. Once he gets onto it, there's only
คือแบบ มันต่อบอลกันเองว่ะ
smash it as hard as possible. What a good goal.
อ่ามีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นครับผม ไม่แน่ใจว่าใครลงมาแทน
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
สิบเอ็ดลูก ไปครับ วาร์ดี้ต่อ วาร์ดี้ยังไง เปิดเข้ามา
Plowed over.
หืม
Took a really smart piece of defending to stop them.
เรียบร้อยครับ
Will be that. The referee says enough is enough.
สิบ เอ็ดลูก
It's a win for Leicester City today.
โอ้โห
I wonder what your thoughts were regarding the performance.
นี่ครับเอาบอลกลับบ้านไปเลยครับเอาไปเล่นคนเดียวเลยฮะ
Yeah, it was a good result. They played well and they're now up and running. That's just what they wanted.
เอา เรื่องว่ะ สามประตู Renew Contract คือแบบไอ้นี่แล้วอะโอ้โห แล้วคือของโรม่าตอนนี้คือเราย้ายไปโรม่าได้แล้วอะเออ New Contract เนี่ย ดูดิ เต็มหลอด โอ้โห ช่วย target เราสามครับ โอเคครับผม โอเคฮะสำหรับนัดนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับผมแล้วก็มหากาพย์นี้จะจบลงยังไงก็ไว้ติดตามกันนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันนะฮะ